กับสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าค่ะ กับป่าบนคนอีสานมื้อนี้ป่าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของเมปุกค่ะเมปุกเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าพ่อผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เพิ่นหามแม่ปุกว่าบ่ต้องไปเอาน้ำเพิ่นค่ะ ให้รูปเอาอยู่หินค่ะ ในความฝันของแม่ปุกเพิ่นสิพากันไป เอาเลขค่ะ แต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งบอกแม่ปุกว่าบ่ต้องไปค่ะ ให้รูปเอาอยู่หินค่ะแม่ปุกเพิ่นรูปหินออก เห็นเลขสามตัวสองตัวฝันสองของแม่ปุกค่ะ มาบอกใหม่ เป็นผู้ชายคนเก่าค่ะ ว่าเลขตัวนั้นบ่ออกค่ะ สิมาออกตัวที่แม่ปลุกฝันล่าสุดค่ะ สิเป็นตัวใดก็มาฟังเบิ่งเอาน้ำกันค่ะ กับความฝันของแม่ปุกค่ะ
สวัสดีครับแม่ปุ๊กครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ปุ๊กสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ปุก
ค่ะ
มาตามแม่ปุ๊กครับ
ค่ะ
คนฝันแม่นครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
งวดที่ผ่านมา โอ๊ย เฉียดแตกเลยค่ะ 851
เฉียด ครับผม
851
แม่น
แม่น
มันเฉียดนิดนึง
มันออก 852
ถุยแต้มเดียว
ครับ
แม่นลุยแต้มหนึ่ง
แต้มเดียว
ครับ
เกือบสามตัวแตก
ค่ะ
ครับ เอาตรงๆเนาะครับงวดนี้แม่ปุ๊กครับ เอาเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
งวดนั้น งวดนี้ลำสิเข้าตรงตรง
ครับผม
ค่ะ
อัน หมอวิกหั้นก็ฝันอยู่หั้นย้านมันมาเป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่านี่ฝันได้เมื่อคืนนี่
ครับ โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
แม่น
ครับผม
ที่แรกก็ฝันอยู่ดอกหั้กย้านมันขึ้นมันลง
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่หั้นฝันแปลกแปลกเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันได้ลอยน้ำ
ลอยน้ำ
แม่น
อืม
ก็ยังว่าฝันว่าลอยน้ำ เอ้า เจ้าของหั้นก็ยืนถึงอยู่เดะน้ำนั่น
ครับ
ขาถึงอยู่หั้นคือลอยจั่งว่าว่า
โอ้ ครับๆๆๆ
ก็ลอยลอย บัดนี้ อั่น ก็จักขึ้นแบบใดก็บ่รู้ขึ้นไปฮอดฝั่งเนาะอั่น
ครับ
เพิ่นเลยว่ามานั่งเซาเมื่อยเด้อ พากันมานั่งเซาเมื่อยเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็มีน้ำมีหยังให้กิน
อืม
ก็พากันกินน้ำกินหยังบัดนี้ผู้เฒ่าผู้ชายผู้ของเก่าน่ะเลาเว้าเดะ
ครับ
เลาว่า อั่น อั่นบอกไปหั้นบ่แม่นดอกเลาว่า
ครับ
เลาว่าจั่งซี้เพราะว่างวด อั่น ที่แรกหั้นฝันอยู่หั้นนะ แต่ว่าเลาว่ามันบ่แม่นดอกตัวนั้นเลาว่ามันสิเป็นตัวเก่าเลาว่า
ครับ
ก็จั่งว่าตัวเก่านี่ตัวใดก็พากันโสกัน ฮ้วยเลาว่าตัวเก่านี่ก็สิ อั่น ฟังเด้อเลาว่า บาดนี้มันสิลดลงแต้มหนึ่งเลาว่า
ครับ
มันสิออกเจ็ดหนึ่งห้าเดะบาดนี้เลาว่า
715
แม่น เอ้า ว่างหั้นก็คือจั่งออกหนึ่งห้าที่แท้มันบ่ได้ออกหนึ่งห้าเนาะว่างหั้นนั่น
ครับ
ครับ
เจ้าของหั้นคิดเอาเอง
ครับ
อือๆๆๆ
เอ้า ว่างหั้นคือจั่งออกหนึ่งห้าเนาะ เลาว่าแล้วมันออกตัวเก่าเลาว่า
ครับ
ครับ
พ่อใหญ่หั้นว่า
อืม ครับ
715เลาว่า
ครับ
ครับ
ที่บอกไปหว่างที่แรกๆฝันที่แรกต่อเขตต่ออันนี้ต่อวีคหั้นบ่แม่นเลาว่า
ฝันต่องวดบ่แม่น
ต่องวดนั่นบ่แม่นเลาว่า
อืม
ต่องวดน่ะฝันได้898
898
แม่น
898 ตัวที่ฝันเป็นคืนแรก
คืนแรกคืนใหม่ๆเลยนั่น
ใหม่ ๆเลย จดไว้นะครับ 898
ค่ะ
แต่มั่นใจ
ฝัน เพิ่นให้ลูบบ่น้ำหินนั่นได้ 898แม่นบาดนี้เลาว่า
โอ้ 898 ครับ
อั่นบ่บ่เลาว่าตัวนั้นบ่แม่นดอกเลาว่า
ครับ
มันสิออกตัวเก่าตัวเก่าก็15เพิ่นว่า715 เอ้ามันออกแล้วตั่วก็เลยว่า
715
ในความฝันเจ้าของพากันเว้ากันน่ะ
ครับโอ้ครับๆ
อืม
ๆ ครับ
อันฝันต่องวด 898
898ได้ฝันได้ลูบเอาน้ำหินตัวนั้นหั้นเพิ่นบอกให้เพิ่นว่าบ่
ครับ
อืม
ต้องไปเอานำเขาดอกเลาว่า
อืม
ผู้ชาย
ค่ะ
เลาว่าไปลูบเอาน้ำหินเลาว่าก็ลูบเอา
ครับ
แล้วทีนี้มาฝันอีก ผู้
มาฝันอีกเมื่อคืนนี่ผู้เก่า
ผู้เก่าอยู่บ่คะผู้ เพิ่นว่าเลขตัวนี้มันบ่แม่น
ลอยน้ำขึ้นมาจักแม่นอยู่ไสยังว่าเมื่อคืนนี่หั้น
อ๋อ ค่ะ
ฝันได้ลอยน้ำก็ปานนี้
ครับโอ้
ค่ะ
ได้ลอยน้ำ
บาดนี้ขึ้นมาเลาว่า อั่นตัวที่แรกหั้นบ่แม่นดอกเลาว่า
ค่ะ
มันสิออกตัวของเก่าเลาว่าตัวของเก่าตัวใด715เลาว่า
อืม
อืม
เอ้ามันออกแล้วเดะก็เลยว่าที่แท้มันบ่ทันได้ออกเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ แม่นอยู่ครับ
อืม
ก็จะว่ารู้เมื่อขึ้นมามันบ่ทันได้ออกตัวเลขตัวนี้ก็เลยว่า
อืม
เอาครับ เพื่อเป็นแนวทาง
ก็นี่ล่ะความฝันก็ส่ำนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าต่องวดหั้นก็ฝันได้898ก็ผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บอก
แต่เพิ่นมาเว้าใหม่เนาะ เพิ่นมาบอกตัวเลขตัวใหม่
แม่น
ไปจังไดค่ะ จังเพิ่นจังให้บอก ไปลูกเอาอยู่หิน
โอ้ที่แรกหั้นฝันต่องวดหั้นเนาะ
ค่ะ
ฝันต่องวดนั่นเขาเจ้าไปซื้อเลขกัน เขาก็เว้ากันสนั่นอยู่เลาว่าอย่าไปฟังเขาเลาว่ามาลูบเอาอยู่หินนี่เลาว่า มันก็มีหินก้อนใหญ่ก้อนน้อยก้อนน้อยลูบได้เห็นหั้น32เดะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก้อนใหญ่เห็น898
อืม
อืม
โอ้ เห็น 32 นำ
เห็น 32
แม่นซะมันมีหินสองก้อนฝันแรกๆน่ะก็เคยเว้า
อืม
ครับ
อยู่
ค่ะ
ค่ะ
เห็น898ก็
ครับ
32แต่มาฝันใหม่เมื่อคืนนี้ห่าเพิ่นอั่น
อืม
อืม
หรือเพิ่นมาบอกใหม่บ่ก็จั่งว่า
ครับ
เพิ่นมา
715
ค่ะ
บอกเลขตัวใหม่
เพิ่นก็บอกว่าฝันก่อนนั่นบ่แม่น
แม่น แม่นเพิ่นเว้าจั่งซั้นล่ะ
โอ้
ฝันก่อนนี่บ่แม่น
มันสิออกตัวเก่าเลาว่าตัวใดล่ะตัวเก่าก็เว้ากัน715เอ้ามันออกแล้วตั่วเพิ่นว่าในความฝันหั้นว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแม่ปุ๊กถ้าให้มักก็สิมัก 715 ตัวใหม่น่ะเนาะ
ก็แม่นก็คิดมักอยู่
ค่ะเพราะว่า
แต่ว่าตัวเก่าก็บ่แน่เห็นบ่ลด
ค่ะ
แต้มหนึ่งแม่นบ่
ครับ
อาจจะมาบังไว้เนาะ
ค่ะ
แม่น79ก็ก็ให้เพิ่น
ค่ะ
อั่นเพิ่นมาว่างหั้นก็ให้เพิ่นอยู่ห่ามันลด79
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
98 97จั่งซี้นะ
ครับ
อืม
เอาเปิดเป็นแนวทางเนาะครับ ตัวเลขของแม่ปูครับอาถือนะครับ
ค่ะจักมันสิออกตัวใด
ครับเฮาก็บ่ฮู้ล่ะครับ
แม่น แต่ว่ามันหั้นขึ้นหั้นลงเนาะ เคยบอกหั้นลางเทื่อก็ตรงตรง
แต่แต่
ค่ะ
715 715 สวยงามครับ
ได้สุดท้ายเดะได้เมื่อคืนเดะนี่
แล้วก็ 32 อู้ได้สุดท้ายเลย
อืม
แม่น
สดๆเลย ครับอ้าวขอให้มีโชคใหญ่ครับ กับแม่ปุกเอาไผสิถามหยังครับเอาแต้มผ้ารวย
สดๆใหม่ๆร้อนๆฝันเมื่อคืนนี้นะครับ
ป้าบนคนอีสานจ้าป้อทองมีสามดาว
ค่ะ
FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับมาตาฝันเจียวหรือว่ามักเลขชุดนี้ครับ ขอบคุณครับแม่ปุ๊กครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ปูขอบคุณครับ
ะ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวเลขครับ
ะ
มาสรุปตัวเลขของแม่ปุค่ะ ตัวเลขของแม่ปุค่ะ คลิปแรกของแม่ปุแปดเก้าแปดค่ะ ผู้ชายบอกแม่ปุว่าให้ไปรูปเอาอยู่หินค่ะ ไปรูปเอาเลขอยู่หิน แม่ปุรูปออกค่ะ เห็นตัวเลขแปดเก้าแปดสามสองค่ะ คลิปแรกของแม่ปุค่ะ ต่อมาแม่ปุเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผู้ชายคนเก่า บอกแม่ปุค่ะว่าบ่ออก เลขที่ออกก็คือเจ็ดหนึ่งหาค่ะเจ็ดหนึ่งหาผู้ชายคนเก่า บอกแม่ปุว่าเจ็ดหนึ่งหาวันที่สิบหกสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามตาบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่อง ป้าบนคนอีสานกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปัง กับตัวเลขของแม่ปุเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ